เฮ็ดหยังเนาะยาย
ปลูกอิหยังเลย
ปลูกผักหยังล่ะ
ผักกาดอิหยังผักกะหล่ำให้มันหยัง ชีวิต
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกเฮ็ดงานไปจั่งซี้แหละ
กองก้นสูงแท้
โอ๊ย สูงจั่งใด
ผักมันสิบ่ก้นโด่งคือคนติ
กะหล่ำดอกที่มื้อนี่
แม่นกะหล่ำดอกไปเอามาแต่นำอาเหยาเมื่อวานนี่
อันอันผักกาดห่อบ่มีแต่ผักกาดอัน
ผักกาดขาว
กะหล่ำปี
กะหล่ำขาวของเรามีอยู่แต่ว่ากะหล่ำเขียวบ่มี
มีตามแม่นตัวสิมีได้กิน
เอามากาใหม่ก็ได้เดะล่ะคันอยาก
ว่ามันหลายแล้วล่ะ หมดสนะบ่ นี่ก็ท่านหดน้ำ บ่ถึง
เดี๋ยวสิรดให้ดอก น้ำก็ต่อมาแล้ว
นั่งเลยเถอะนั่งแล้ว
มันกอใหญ่เด้คุณยาย